นี่ครับผม นี่ ก็ ส่วนมากก็จะเป็นปลาขาวนะครับแล้วก็มีปลานี่ครับ ปนมาหนึ่งตัวครับนี่ครับ นี่ ปลาบูนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับส.พัฒนา channel นะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ วันนี้ก็อีกวันหนึ่งครับมาตกปลานะครับ ก็ที่เดิมครับ นี่ครับ เขื่อนห้วยทานะครับ อำเภอขุนหาญนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่ วันนี้มีสมาชิกเพิ่มมาอีกคนหนึ่งครับ ตายุทธนั่นเองครับ นะครับ ก็ตกไปได้สักพักแล้วนะครับ ก็ เพิ่งมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ปลาบูนะครับนี่ครับ ได้เมื่อกี้นะครับใส่บิ๊กเลยครับ ปลาบูครับปลาบูครับ นี่ ทางนู้นก็ พี่หมูครับพี่หมูนู่นครับ นี่ครับผม เดี๋ยวค่อยไปชมกันครับ อ๋อแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับผม นี่ครับ ปลาขาวนะครับ ใสสวยๆ นี่ครับปลาครับ มาเด้อมาเด้อ ครับ มาอีกแล้วมาอีกแล้ว โอ้ตัวน้อยตัวน้อย มาแล้วครับมาแล้วครับ นี่ อ่ะ นี่ <laughs> ตัวน้อยตัวน้อย มีตัวเล็กตัวใหญ่ครับ ถ้าเล็กเกินไปเราก็ไม่เอานะครับปล่อย เอาที่ไซส์พอย่างนะครับ เจอฝนตกหนักเลยครับเมื่อกี้ครับ โอ้มาแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ เหยื่อที่ใช้ก็เช่นเคยนะครับ ไส้เดือนแดง อันนี้ก็ แยกกันอยู่ครับโน่นครับ แยกกันตกนะครับ ตอนนี้ผมก็ใช้เดี่ยวอยู่ตรงนี้ครับ เอาครับมาแล้วครับนี่ มาแล้วครับ นี่ครับ ใส่ย่างครับนี่ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่ นี่ครับ นี่ครับพี่น้องครับ นี่ ใส่ย่างครับนี่ หาอยู่หากินครับ นี่ครับผม ใส่สวยเลยครับกินเมื่อกี้ เอา ลุยต่อ ตอนนี้ก็ใช้เดียวนะครับ อยู่คนเดียวครับตอนนี้ ไม่ติดไม่ติดไม่ติด ไม่ติดอีกแล้ว เอาไหมเอาไหม ครับมาแล้วครับทีนี้3 ครั้งครับกว่าจะติด นี่ มาแล้วครับ นี่ นี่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  ครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็เช่นเคยนะครับไปตกปลามานะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ วันนี้ว่าจะมานหรือไม่มานนะครับ นี่ครับ นี่ครับผม นี่ ก็ ส่วนมากก็จะเป็นปลาขาวนะครับแล้วก็มีปลานี่ครับ ปนมาหนึ่งตัวครับนี่ครับ นี่ ปลาบูนะครับ นี่ครับ ใส่บิ๊กเลยครับ นี่ ดึงเกือบไม่ขึ้นนะครับ แถมปลาบูมาตัวหนึ่งตัว นี่ครับ นี่ครับปลาขาวก็ เกือบกะละมังนะครับนี่ครึ่งกะละมัง นี่ ก็ หมานใช้ได้ครับวันนี้นะครับ ครับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ พร้อมทั้งกดกระดิ่งนะครับเพื่อการแจ้งเตือน แล้วพบกับผมใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ